สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เอกบูรพาก็มีเหรียญวัตถุมงคลนะครับมา แนะนำให้พี่ๆได้รู้จักแล้วก็รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเหรียญวัตถุมงคลในวันนี้นะครับก็เป็นเหรียญ ย้อนยุคนะครับของวัดโพศรีสุขารามนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดโพเลี้ยวนะครับ โดยวัดโพเลี้ยวนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลวังศาลานะครับอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ เป็นชื่อรุ่นนะครับครบร้อยปีรวยร้อยล้านนะครับ ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเป็นเหรียญที่ทำย้อนยุคมานะครับเนื่องจากเหรียญนี้นะครับในยุคหนึ่งของวัดโพศรีสุขารามนะครับซึ่ง มีอดีตเจ้าวาดนะครับซึ่งเป็น หลวงพ่อกริ่งนะครับจินดากูลนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดนะครับได้สร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเรียกเรียกว่าเหรียญ ห้าพลังนะครับซึ่งเหรียญรุ่นแรกนะครับก็มีประสบการณ์สูงนะครับในพื้นที่นะครับราคาการเช่าหานะครับก็เป็นพระ หลักพันต้นๆนะครับในเหรียญรุ่นแรกนะครับโดยข้อแตกต่างนะครับของเหรียญรุ่นแรกนะครับ ตัวเหรียญรุ่นแรกนะครับหูเหรียญนะครับจะเป็นการเจาะนะครับมีห่วง ในตัวนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นการจัดสร้างย้อนยุคมาขึ้นมานะครับโดยมี พระเกจินะครับร่วมปลุกเสกหลายรูปด้วยกันทีเดียวนะครับ อาทิเช่นนะครับมีหลวงพ่อชุบนะครับวัดวังกระแจะนะครับมีหลวงพ่อเสงี่ยมวัดบ้านทวนนะครับมีหลวงพ่อเต้วัดพุร้อนนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อสายชน วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อนนท์นะครับสำนักสงฆ์เขาพานทูบนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมาปลุกเสก ในพระเหรียญย้อนยุครุ่นนี้นะครับ โดยด้านหน้าของตัวเหรียญนะครับ ก็จะเขียนว่า วัดโพเลี้ยวนะครับที่ด้านบนนะครับแล้วก็เป็น รูปครึ่งองค์นะครับของหลวงพ่อเฉื่อยนะครับแล้วก็มีครึ่งองค์ของหลวงพ่อวุ้นนะครับแล้วก็ ครึ่งองค์หลวงพ่อน้อยนะครับแล้วก็เต็มองค์จะเป็น หลวงพ่อกริ่งจินดากูลนะครับแล้วก็จะเป็นสิงห์หนึ่งตนอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ส่องให้พี่ๆได้รับชมความสวยงามของเหรียญย้อนยุค รุ่นนี้กันนะครับ อ่านี่นะครับหูเหรียญจะไม่เจาะนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการจัดสร้างแค่เนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อทองแดงนะครับในการจัดสร้างเหรียญย้อนยุคนี้ขึ้นมานะครับ ข้างบนนะครับก็เขียนว่าวัดโพเลี้ยวนะครับแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับหลวงพ่อเฉื่อยนะครับองค์แรกนะครับครึ่งองค์ แล้วก็หลวงพ่อวุ้นนะครับ ตรงกลางจะเป็นหลวงพ่อกริ่งจินดากูลนะครับเต็มองค์นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับก็เป็นหลวงพ่อน้อยนะครับ โดยหลวงพ่อกริ่งนะครับท่านก็เป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองนะครับซึ่งเรียนวิชานะครับราหูอมจันทร์แล้วก็วัวธนูนะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็วัตถุมงคลของท่านมีประสบการณ์มากมายอยู่หลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นสิงห์นะครับ แบบนี้นะครับ โดยเหรียญย้อนยุคนะครับ ก็จะมีการ ตอกนะครับ เป็นกอไก่นะครับ ตรงนี้ทุกเหรียญนะครับ มีการจัดสร้างแค่เนื้อเดียวนะครับ คือเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นราหูอมจันทร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า กาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีการเจาะนะครับ เป็นเหรียญตันนะครับ แล้วก็เป็นราหูนะครับ อมจันทร์นะครับ เขียนว่ากาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เป็นอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับ โดยราคาบูชาจากวัดนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ ราคาออกจากวัดก็คือเหรียญละสามร้อยบาทนะครับ รายได้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นย้อนยุคนี้นะครับ ก็เพื่อนำรายได้นะครับ ไปสร้างกุฏินะครับ วัดโพเลี้ยวนะครับ ปรับปรุงนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมสร้างกุฏิเพิ่มเติมนะครับสำหรับ วัดโพเลี้ยวหรือวัดโพศรีสุขารามนะครับ ก็นำรายได้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ไปจัดสร้างนะครับ โดยการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลนี้ก็จะมี เป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับ ครึ่งองค์ของ หลวงพ่อกริ่งนะครับ รุ่นแรกนะครับอันนั้นก็จัดสร้าง หนึ่งรายการนะครับ แล้วก็ยังมีพระพุทธรูปหล่อนะครับ แล้วก็มีเหรียญห้าพลังเหรียญนี้นะครับ ก็มีการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดหลายรายการเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะครับทำให้ ค่านิยมนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ จัดว่าเป็นอยู่ในประเภทพระใหม่นะครับนี่นะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับนำมาให้พี่ๆได้รับชมแล้วก็รู้จักกันนะครับ ก็เป็นพระแท้นะครับ ที่สามารถใช้พุทธคุณได้นะครับ ราคาก็ยังไม่แพงครับ ราคาบูชาจากวัดนะครับ ก็เหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ในเหรียญนี้ ความสวยงามของเหรียญก็มีนะครับ เป็นพระแท้นะครับ พระแท้รอประสบการณ์นะครับ เป็นพระที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เป็น เหรียญย้อนยุคนะครับ นี่นะครับ แต่ก็มีเกจิปลุกเสกนะครับ หลายรูปนะครับ หลวงพ่อสายชนนี่ครับ นะครับ ตัวขอบตัดนะครับ ก็เป็นยุคสมัยใหม่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ว่าจะมีการเจาะหูเหรียญนะครับ เจาะห่วงไว้นะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นแรกของท่านก็มีเก๊นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีราคาการเช่าหานะครับ หลักพันไปแล้วนะครับ พันต้นๆนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึง สองสามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่เหรียญย้อนยุคห้าพลังหลวงพ่อกริ่งวัดโพเลี้ยวนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ